สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รีวิวรถยนต์มือสองนะครับพบกับผมเช่นเคยครับเทวลิตนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปรับชมรถเก๋งนะครับที่ราคาผ่อนค่างวดถูกมากนะครับเพียง สี่พันยี่สิบเอ็ด บาทนะครับเป็น Mitsubishi คันขั้นด้านหลังนี้เองนะครับ Mitsubishi Mirage ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับคันนี้ราคาขายถูกมากนะครับเพียง สองแสนแปดพัน บาทจะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับเพราะที่นี่เรามีประสบการณ์เปิดมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า หนึ่งร้อย คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากซื้อแล้วตรวจพบว่ารถเกิดอุบัติเหตุทางร้านยินดีรับคืนและมีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพรถสวย ห้า ดาวทุกคัน ตรวจสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอกสภาพภายในเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าเบื้องต้นครับ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คันนี้ราคาขายเพียง สองแสนแปดพัน บาท ผู้ที่มีรายได้เพียง เก้าพัน บาทก็สามารถออกได้นะครับ คันนี้ค่างวดถูกมากนะครับ เพียง สี่พันยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับยอด ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ หากไม่มีท่านก็จะไม่มีคลิปรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับไปดูกันเลยนะครับ Mitsubishi คันนี้นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านแท้นะครับ ขับมาขายนะครับ ป้ายจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ร้านอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หจก.ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ และมีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้นะครับ ผ่านการเก็บสีเก็บรอยเรียบร้อยแล้วนะครับ รอยขูดขีดเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สวยๆเลยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สีเต็มนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็คให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนให้นะครับ เช็คอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมใช้งานนะครับ สีรถก็ถือว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก็บสีเก็บรอยให้เรียบร้อยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไปดูกันนะครับว่ารถที่ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ดูกันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ดูที่เม็ดอาร์คก่อนนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบนะครับ ประตูหน้าขวานะครับ เหล็กบางนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นนะครับ จุดดูได้นะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ขอเพียงนะครับ ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับ สามารถออกได้นะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ อันนี้คือร่องรอยของการขัดสีนะครับ ก็จะมีเศษนิดหน่อยนะครับ น้ำยาเคลือบให้ดูนะครับ บางนะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ ไม่มีปรับไมล์นะครับ ทางร้านมีบัตรการันตีให้ มีชนมีคว่ำมีน้ำท่วมยินดีรับคืน พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ มีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ และมีบริการส่งรถให้ทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ ขอเพียงไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ไม่มีประวัติผ่อนล่าช้านะครับ ออกได้เลยนะครับ ประตูขวาผ่านนะครับ ด้านหลังนะครับ รถเป็นกลุ่มอีโคคาร์นะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ทุกจุดนะครับ เดิมสวยครับคันนี้นะครับ ราคาถูกมากนะครับ ผ่อนงวดเบาๆ สบายๆเลยนะครับ ผ่อนเพียง สี่พันยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ สี่พันยี่สิบเอ็ด บาท รายละเอียดผมลงให้ด้านใต้คลิปนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ ประตูหลังซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เหล็กบางนะครับ ไม่โป๊ไม่มีการทำสีนะครับเหล็กบางๆเลยนะครับ มีบริการส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ออกได้ทุกอาชีพ ไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ออกได้เลยนะครับ ผ่อนงวดถูกมากนะครับ ใครที่มองหารถเก๋งค่างวดถูกๆนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ เป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ สีเต็มนะครับ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง เก้าพัน บาทนะครับ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าพัน บาทนะครับ นี่ครับ พาดูทุกจุดนะครับ ที่รถมือสองนะครับ จำเป็นจะต้องดูนะครับ จำเป็นจะต้องทราบนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกจุดนะครับ เหล็กบางเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเคาะพ่นสีนะครับ มีจุดสำคัญจุดนี้นะครับ บางๆนะครับ พาไปดูภายในแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เช็คให้ใช้งานได้นะครับ ทางร้านรับประกันตัวเครื่องนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ หรือ หก เดือนนะครับ ภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ดูรอบๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ สีสวยนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ภายในก็เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไฟฟ้าใช้ได้ทุกบานนะครับ ข้างคนขับนะครับ ด้านหลังนะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้านะครับ และพับเก็บไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้วิทยุเครื่องเสียงทุกอย่างนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แม็กนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ เลขไมล์นะครับ ใช้งานมาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ด กิโลเมตรนะครับอ่าขออนุญาตเก็บเสียงนิดนึง หนึ่ง แสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ด กิโลนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ เราไปดูด้านหน้านะครับ ห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ เจ้าของเดิม ใส่ล้อแม็กมาให้แล้วนะครับ แม็กซิ่งนะครับ เข้ากันกับรถมากๆนะครับ ไม่ล้นออกจากตัวรถนะครับเสมอตัวรถนะครับ ทรงสวยนะครับ ตัวรถนะครับ รับประกันไม่ชนไม่คว่ำ มีบัตรการันตีให้นะครับ มีชนมีคว่ำยินดีรับคืน พร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตแก้มนะครับ หน้าขวานะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ภายในนะครับ เดิมนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ครบเลยนะครับ เบรก เอ บี เอส นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่เยิ้มนะครับ ด้านหน้านะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ครบเลยนะครับ อาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ภายในนี้เขาจะไม่ทำสีนะครับ จะเป็นสีพื้นนะครับ แก้มหน้าซ้ายนะครับ คันนี้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ว่ามีการเก็บสีเก็บรอยนะครับ ก็จะมีคราบของน้ำยาออกมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ กระโปรงหน้านะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ซีลเดิมนะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมนะครับ เป็นคราบน้ำยานะครับ ซีลฝากระโปรงเดิมนะครับ น็อตบางเดิมนะครับ สติกเกอร์นะครับ อยู่ครบนะครับ สำหรับท่านนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมมาถึงนาทีนี้นะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณในการรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถทักหรือโทรหาผมได้โดยตรงนะครับเทวลิตนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและการรับชมในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ